สุริชัน
นะคะ
เห็นผีไหม หันมามองเราสิสุริชัน อะไรกันอีก
ไม่ต้องไปถามเขา
ไม่เอา
เอาเสียงอย่างเดียว เฮ้ย เอาเลย
เก่งยังเลยนะกับเด็ก
ใครวะ
มาที่กัน เดี๋ยวเคลียร์เรื่องผีก่อน จะต้องมา จูบผี
จูบผี
ไม่เอาไม่จูบ
เจ้าไม่อย่างนั้น เราจะบีบคอเจ้า เราจะพาเจ้าไปอยู่ด้วยสุริฉัน
ไม่เอา
หนึ่ง
ไม่
สอง
บอกว่าไม่ไง
สามตาย
ไม่จูบก็ได้
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวา